ไปทุกคน มาต่อกัน ตอนนี้เราช่วยเด็กได้สามคนแล้วนะ วันที่หกสิบเอ็ด มาต่อวันที่หกสิบเอ็ดนั่นเองนะทุกคน <laughs> นี่นะค่าตานะทุกคน แล้วก็เก็บบลูเบอร์รี่ตรงนี้นะ พี่ก็มีหอก แล้วเราก็ทำการทุบหมานะ แล้วก็เก็บ ก็เปิดกล่อง อือฮะ ได้น้ำมัน เก็บ แล้วก็พาหมาต่อ แล้วก็เก็บเนื้อ แล้วเราวิ่งไป ไปตีหมาดีกว่า ได้มาแล้วนะเนื้อ พอได้เนื้อเสร็จก็วิ่งส่องไฟฉายหาหมาตัวนั้น กระโดดทุบ แล้วก็ได้หนังหมามา แต่ว่าไม่เอา ฆ่าหมาตัวที่เท่าไม่รู้ แล้วก็นี่นะ เนื้อใครไม่รู้ โอ้โอ้เผื่อไปกินสิ วิ่งไปเก็บถ่าน เก็บ เออ แล้วก็กลับบ้านมาก่อนนะ ว่ามีฝนตกไง แล้วเราก็ทำการเผานะ อาหารสิ่งที่ดี กินเข้าไปจะได้ไม่ตุย เพื่อนไปไหนไม่รู้นะ เอาอาหารมาเผา แล้วเราก็จะไปตรงหอคอยอะ จำได้ไหม แจ็คเป็นคาร์บอย กลางคืนกำลังจะมานะ ไม่เอาซื้อบูธดีกว่านี่บูธบูธวางข้างนอกไม่ได้หรอกงั้นวางตรงนี้ เอาไว้หนุน ปึ๊บบูธ บูธ อุ้ยบูธแจ๋วอะ เนี่ยบูธอย่างนี้เลยอะทุกคน วิ่ง พี่อาร์มก็ตายไปแล้วเราจะเอาอะไรไปช่วย ไม่มียา ไม่มีเพชร ไม่มีดาบ ตัดไม้นะบอกเลยว่าขวานแดงสับต้นไม้เล็กนี่ จากที่มันตรงๆกลายเป็นเอ็นเฉย
Oh yes.
โอ้โห โอเคไป พี่อาร์มบอกว่าอะไรพี่อาร์มบอกว่าโดนหมากัดเพราะว่าพี่อาร์มคาแต่มองเธอไม่มองเธอ ผ้าพันแผลอยู่ไหนอะ เจอแต่อันใหญ่พี่อาร์มเอาอันใหญ่ชุบนะ เฮ้ยกวางหิวแล้วมีบางสิ่งบางอย่างจะมา เร็วเร็วเร็วช่วยพี่อาร์มเร็ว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  หมานะการสับหมา เก็บ โอ้ยเผลอกิน แล้วก็ทำการ เผานะ ผ้าพันแผลพี่ยังไม่เอานะ ทุกคนตอนนี้เราก็หกสิบห้าวัน โอเค ต้องทำการช่วยเด็กอีกคนแต่ว่า เด็กอีกคนอ่ะไม่ใช่เด็กอีกคนเด็กคนสุดท้ายอ่ะเลยว่า พี่แอมบอกว่าเห็นแล้วขนลุก ขนลุกแบบขนลุกคักหลวงปู่ โอ้ เฮ้ยเจอบ้านสักทีบ้านตรงนี้ ที่เราจะเอาของมาเก็บ นี่บ้านตรงนี้แหละ เราก็ทำการเอาเนื้อมาวางไว้เลยนะ เริ่มมีฝนตกและฟ้าร้อง ตีหมาตีหมา หมาร้องห้องแมวร้องเมี้ยวนกร้องจิบแต่หนูร้องจิส จะถูกโจมตีในคืนนี้กับที่ที่ไฟของคุณ ไม่กลับเราจะอยู่บนนี้ นี่แล้วก็เอาเนื้อดิบมานะ โอเคตอนนี้เราก็มีชุดเกราะเหล็กสองเลยนะ
Good.
แล้วก็กินพี่ไม่รู้อ่ะมันบอกว่าเนื้อปรุงรสแต่มันไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยมันแค่เผาไหม้แค่นั้น อุ้ยไฟโคตรสว่าง อาร์ จี บี กลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟของเจ้าเอ้ยของคุณ หกสิบห้าดูสิทุกคนไฟนี้โคตรสว่างเปิดทีนึงนี่อย่างกับตอนเช้าอ่ะตอนเช้าตอนที่มันแดดออกแรงๆ ตรงนี้มีแต่เนื้อเฮ้ยทุกคนที่เพิ่งสังเกตถ้าเราเล่นมุมมองเหมือนคนที่หนึ่งมันจะมีลูกศรตรงกลางนะทุกคนเป็นตั้งนั่นแหละทุกคน โคตรดีอ่ะ สมองมันไม่มีนะ เฮ้ย อย่างนี้มีอ่ะ โคตรจี พี่อาร์มที่ชื่ออาร์ม พี่เออาร์มก็คืออาร์ม พี่อาร์มไปทำตรงนั้นน่ะ เดินขอบแล้วก็ตกลงไป เช้าเป็นที่เรียบร้อย โอเค แล้วก็ทำการออกเดินทาง บรรดาผู้นับถือยังมีชีวิตอยู่บริเวณไฟของคุณนะ เราต้องรีบแล้ว ยุบ ตอนนี้ เป็นหกสิบเก้าจะบ้า ทำไมไม่เช้า เออ ไม่ใช่สิ ทำไมไม่ไปให้เยอะกว่านี้ ต้องการประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ ตัวนี้มันง่ายนะ ตัวนี้ฆ่าไปเลย มัน มันนะ แล้วก็ทำการจัดการไป มีอีกสองตัวน่ะ อีกประมาณสองสามตัวสี่ตัวนะ อู้ อู้ อ้า อ้า นี่ไงตรงนี้หนึ่ง ตัวนี้ โอเค อุ้ยนี่ไงได้แล้วสร้อยอัญมณี คริสตัลอัญมณี ว้าว อึ๊บใส่เข้าไปปลุ้มปลุ้มปลุ้ม พี่อามพี่อามพี่อามดูนี่ ตรงนี้คือที่ boost boost speed boost อู้เดี๋ยวกับกินพริกร้อยเมตรอะ อู้ เอาไว้วิ่งหนีเวลาผีมันไล่นะ
Oh yes.
อันนี้ดีอยู่ ไหนดูซิ พี่อาม หม้อหุงข้าวเราซื้อไปแล้ว อยากได้อีกจังเลย อืม กับดักนี้ไม่เอา นี่ไง พี่อามซื้อหม้อหุงข้าวไปแล้ว แล้วพี่อามก็สร้างแล้ว บอกเลยว่าโคตรดีนะ เออ ทุกคน <laughs> มันเอาเนื้อไปทำได้ไหมเนี่ย เนื้อสตูไม่ได้ แล้วก็ทำการตัดไม้เลย สับทีละหนึ่งครั้ง ไม่เอาเป็นร้อย เฮ้ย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 ทุกคนดู สับทีเดียวแบบโคตรตึงอ่ะ ได้ไม้มาร้อยกว่าล้านอัน ตึงสุดๆ โอเค ทุกคน ทุกคนก็ยังไม่รู้ เอ้ย หรือว่าเขารู้ไปแล้ว เขาน่าจะรู้แล้วแหละ โอเค ใครที่ไม่รู้ว่า เกมนี้ได้ไงถึงจะชนะ ไม่รู้สิ พูดเพื่อ หรือ เอาต้นกล้ามาปลูกเลยนะ ปลูกไว้เยอะเลย คือเพื่อนพี่ ปลูกไป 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 แล้วพี่ก็ทำการเก็บมานะ เก็บไม้มาให้เยอะๆ เยอะที่สุด เยอะเท่าที่จะเยอะได้ เก็บไปให้หมดนะ แล้วก็ทำการเอามาใส่ในในนี้ไหมในนี้ โอเค ใส่ไปนะ ยี่สิบแล้ว ต้องทำการซื้อเป็นอันนี้นะ แครอทกับดัก โอเค แล้วโคตรปลอดภัย นี่นะ แล้วก็ทำการเก็บไป ใส่นี้นะ นี่ทำไมใส่ไม่ได้ เฮ้ย ทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ เกิดอะไรขึ้น ปึ๊บ น่าจะเต็ม นี่นะ แครอทเยอะมาก ได้ที่ดินในฟาร์มแล้ว โอ้ยหิว อาหารแต่ว่าอาหารไปอยู่บนนั้นหมดเลย โอ้จะเบลอจะเบลอจะเบลอเอาชีวิตรอดเจ็ดสิบวันแล้วเหรอเนี่ย
Oh, wow!
โอเคทุกคน คลิปนี้มันก็ยาวแล้วแหละ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวไปต่อกัน อี พี หน้านะ มาถึงแค่เจ็ดสิบนี่แหละ